อ อือ คือสิเย็นดีเนาะ คือสิเย็นดีเนาะ นมัสการ <laughs> ทั้งสองรูป <laughs> นมัสการทั้งสองรูป เออ ครับผม ครับ เออ โอ้ มาได้ขากล้องดีแท้
คือว่าขาย
นั่น โอ้ย เว้าคือหลาย บ่อยากรับซื้อของโจร รับซื้อของโจรบ่เป็นท่าเดะ
โอ้ตัวไหนของไปครับ
ฮะ
ของไปครับ
ฮะ แม่นบ่ สิมาขายจั่งใด เครื่องมือหากิน ช่องติดตามคนหลายปานใดล่ะ ฮะ
มันก็ไหนอันนี้ก็ไปทำเรามันก็อัพ
บ่ทันอัปคลิปอยู่
มันก็มีอะไร
อ๋อ โอ๊ย คนเฮ็ดมาจักเท่าใดปีแล้ว สิมาศึกษาอยู่ นมัสการ <chuckles> กราบนมัสการ <chuckles> เป็นหยังคือย่างเลยไปจั่งซั้น กราบนมัสการ ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น บ่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว หกเดือนแล้ว มันลมหนาวหรือลมหยังนี่ สิวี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 มาแล้วนี่ ภาวนาขอให้เป็นลมหนาวเนาะ ฮะ
เนี่ยไหลเลยนะ
เมฆหมอกบ่
ไหลเลยนะ
เออ
มันไหลไปเถอะไหลอย่างเงี้ยไหลไปเถอะ
ยินดีเข้าสู่รายการครับ สวัสดีครับคุณกันครับผม
กลัวไม่ได้ขยะดิ วันกำลังไหล
อย่า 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 อย่า
ใช่แล้ววันนี้ไม่ไม่ยอมแล้วนะ
อย่าเถาะ
เมื่อวาน เมื่อวานอ่ะ
สวัสดีครับ ไสล่ะเต็นท์อยู่ไสลูก บ่ สวัสดีครับ ก้องก้อง ไผอยู่นี่ มันเต้นอ๊อมแอ๋มบ่ บ่ ยังบ่มา ยัง ยังบ่มา ยังบ่มา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ ด้านหน้าเวทีเป็นจั่งใดแหน่น้อ ซื้อแต่หกสิบดวงบ่มี เอ้า หวยออกตัวใดล่ะครับ <laughs>
บ่ตกหน่อยก็ตกหลายแล้ววะ
หวยอย่าว่าเถาะ บ่ตกน้อยก็ตกหลายแนวใดเดี๋ยวนี้ คนเด้สิตกห่านเดี๋ยวนี้ ไหนพระเอก นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้มีไลฟ์สด ข้างหน้าเป็นอันใดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนข้างหน้าน่ะบ่แม่นอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมาแล้วบ่ ต้นก็สิไปต้นทางหน้าพู้นแหล้วไปฮอดหานต่ำๆนะต้นอยู่นี่ก็ ป๋าโก้ก็แฮ่งขาบ่ดีอยู่ หาหม้องลงก่อนพี่น้อง อ๋อ ไกลๆพุ่นแนมมึงเอาผู้ใดมาบุ <laughs> อ้าวลงมาแล้วพี่น้องครับ แปดสิบสี่ คนชมครับ แม่นละแต่เห็นคนจุ่มอยู่หลายๆนี่เอ้า